แล้วพ่อจอมร้องได้ไหมล่ะ
ร้องเพลงอะไร
อิจฉา
ของสอนใช่ไหม
สอนพ่อ
ไม่ได้เขาหลังมึงอย่าออกมาสิ
เอางั้นพ่อร้อง
โธ่สอนนี่อิจฉาฟัง
อ่ะ
สอน <clears throat> เรารักกัน
โอ้โห
มันก็สอนเพชรไอ้ควาย
ดูกว่าพ่อจอมอีก
แล้ว
สอนไม่ต้องอิจฉา
ครับ
จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ อิจฉาของสอนอ่ะดนตรีมา เพลงนี้นะครับ
อ่ะ
ขอมอบให้กับสาวๆที่มีอายุ 30 อัพขึ้นไปทุกๆคนเลย อยู่ดีๆก็เกิดนึกอยากสีมา
เฮ้ย
โรคจิตแล้วว่ามึงอ่ะ คนดีๆมีไม่สีบจะสีหมา
ก็หมามันดีกว่าคน
มันดียังไงอ่ะ
มีอะไรแล้วมันไม่บอกต่อด้วย
มึงแนะนำดีเนาะ
คนมีกี่เต้า
สอง
หมามีตั้ง8เต้า
อุ้ย
เลือกเค้นไม่ถูกเลย
จริงของมึงด้วย
ครับ
มึงชอบจริงเหรอกูเห็นอยู่ตัวนึงเลย
อยู่ไหน
โคตรเซ็กซี่เลย
ยังโกหกนะมุ้ย หน้าตาเป็นไง
อุ้ยไม่ใส่ยกทรง
หัวใจจะวาย
หมาบ้านมึงใส่ยกทรงเหรอ
ชาวบ้านใส่ทีสติ
โรคจิต เปลี่ยนเพลง
ก็ได้
รางวัลใหญ่เลยไม่ได้เลยไหม
งั้นเอาเพลงสากลไหมล่ะ
โหเพลงไทยยังอายขายขี้หน้าเขาเลย
เอ้าตลกโกอินเตอร์
แน่ใจเพลงฝรั่งอะนะ
Westlife My Love บอยแบนด์จากเกาะอังกฤษ
เอามาดูเลย
แต่ต้องให้ลูกครึ่งร้อง
คณะเรามีเหรอ
มีดิ
ไหนอะ
เอาครึ่งไหนอะ
ครึ่งหลัง
Come on
ไฮโล
ฮัลโหล ไฮโลคุก no
แผนที่เลยแผนที่เลย
no no no
ฮัลโหล
โอ้โห you มาทำไม
อ้าวก็เห็นถามหาลูกครึ่ง
ขายลูกครึ่ง
ผมนี่แหละลูกครึ่ง
มึงนะครึ่งควบลูกแล้ว no
โอ sorry ด้วย
เสียใจ
วันนี้ไอไม่ได้มาลองเพลง
you มาทำไม
นำ my friend มา
เพื่อน you
Yeah.
you นาย
Hey you
ใคร
อ้าวรู้จักกันไหมเนี่ย
มาด้วยกัน
อะไร
ตา you a sing a song มึงร้องเลย
พูดไทยก็ได้
โอ้เพลงฝรั่ง
Westlife My Love Love Song
Westlife
My Love
Westlife My Love
Yeah.
โอเค Thank you very much sir. Westlife My Love ฆ่าฉันให้ตายเสียอย่างดีกว่า
โอ้โห นี่พอเลย แม้ที่เพลงอื่นไม่ตบมือกันเลยนะ พอเพลงนี้โดนใจฉันจะเกิน
ดูรุ่นด้วยฮะ Westlife อะไรพวกนั่งไม่รู้เรื่องแล้วจะบ้า
เด็กแนวบอกอุ้ยโดน
โดน
เฮ้ย
เด็กแนว
เฮ้ยโย
แย่
อยู่ร้องไม่เป็นแล้วอยู่จะออกมาหาพอมึงล่ะ เดี๋ยวไอร้องให้ฟังเองภาษาอังกฤษนี่สบายมากเพราะว่าคุณแม่เป็นคนไทยคุณพ่อเป็นคนอาเซเชียน
ไอ้พ่อคุณเป็นหมาด้วยวะ
พ่อผมน่ารัก
ไอ้โรคจิต มึงยังอยู่อีกอะ
พ่อไออยู่อังกฤษ
Yeah
Yeah
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ทำไม
You speak English ได้ไหม
สบายมาก
ได้หมดทุกคำ
ทุกคำ
You พูดโชว์ก่อนแล้วค่อยร้อง
ได้เลย
ได้นะ
ได้
ทดสอบกันง่ายๆนะครับอย่างเสื้อภาษาอังกฤษว่าไง
Yeah ยืด
ได้
ต้องออกสำเนียงให้ชัดด้วยไม่งั้นฝรั่งงง
ใช่เหรอ
กูงงกว่าฝรั่งอีกเนี่ย
งงทำไม
อะไรเสื้อยืด เฮ้ยกูก็พูดได้
ออก accent ให้ชัดด้วย
อ๋อเหรอเสื้อ
ยืด
กางเกง
ยีน
รองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ขอบย้วย
มีเหรอภาษาอังกฤษขอบย้วย
แขวนไว้กับตะปูไม่หนีบหาย
อ๋อเหรอ อวัยวะ
ได้หมด
หัว
Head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  Hair Ear
ผม หูตาจมูกปากลิ้น
Eye Nose Mouth เลีย
ลิ้นก็มึงเหรอมีไม่เดีย
แล้วลิ้นบางมีไว้เดินหรือไง เอาไว้เลีย
อย่างนี้ประเภทสีก็ต้องได้
ได้หมด
อย่างสีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
อกล่อง
เฮ้ยเขียวเสวย
Mango โอเค
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Bullet
Buffalo
โอเค
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มีด
อีโต
โอ้ไม่น่าเชื่อยังสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
ยังสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
ปั๊มน้ำมัน
เอสโซ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เมียมีชู้
ยิงแมงด้วยลูกโมก
ลองได้แล้วฮะ
โอเค
เดี๋ยวก็ติดคุกล่ามโซ่กันอีก
บอยแบนด์บอยแบนด์
มีฝรั่งจริงอยู่ไหมฮะ
ไม่มีฮะ
โอเค มั่วได้ An empty sea, an empty heart, a hole inside my heart.
ของจริง
More love, inside get is smaller. Oh yeah. I want her, I want to call, I want to TD tag.
โทรหาเตี่ยมเหรอดีแท็ก
ทุเรศแล้ว
อุ้ยไม่ได้เรื่องสักคน
My God My God I am ซอด้วง
Sorry
โอ้โหไม่เอาแล้วเพลงฝรั่งอ่ะ
งั้นก็เพลงไทยสิ
เอาเพลงไทยๆซุปเปอร์สตาร์ดีกว่า
ซุปเปอร์สตาร์ถ้าซุปเปอร์สตาร์ไม่มีใครเกินพี่เบิร์ด
โอ้ใช่พี่เบิร์ดผมชอบเพลงนี้มาก
เพลงอะไร
คนไม่มีขน
เอ้ยเขามีแต่เพลงคนไม่มีแฟน
ไม่ทราบว่าใครพอจะไม่มีขนมั่งครับ
โอ้โหใครพอจะร้องเพลงคนไม่มีแฟนได้บ้าง
พูดผิด ใครพอจะร้องเพลงคนไม่มีแฟนได้บ้างฮะ
มีไหมครับ
มีไหมครับ 1 2 3ทางนู้นนะฮะ
คุณจะรู้บ้างไหมคืนนี้ผมนอนไม่หลับ คุณจะรู้ไหมครับหน้าคุณลอยเต็มฟ้า อยากให้คุณโทรมาราตรีสวัสดิ์ผู้สัดสัด
ชัด
เออ
โอ้ย
ขอโทษพ่อจอม
กำลังพอเลย
อุ้ยพ่อจอมไปกินอะไรมาโมโหตลอด
พูดชัดๆไม่ใช่พูดสัดๆมึงมันไม่สัตว์แล้ว
แล้วพ่อ ขอโทษ
สัตว์
อ้าวไอ้สัตว์ดิ
ร้องได้ไหม
ได้
เพลงคนไม่มีแฟน
โอ้สบายผมชอบพี่เบิร์ดมากเลย
แต่ให้มันยากกว่านี้หน่อย
ยากไงฮะ
เอาหลายๆเสียงเลยศิลปินในประเทศไทยมีกี่เสียงก็แล้วแต่เอามารวมอยู่ในเพลงคนไม่มีแฟนเพลงเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย ได้
ได้พ่อ พ่อเล่นปากเหม็นตลอดเลย
เริ่มจากเสียงแรกเลยเสียงพี่เบิร์ดก่อนทำได้เหมือนพี่เบิร์ดด้วย
นี่พี่เบิร์ดเหรอ
สวัสดีจ้า ขอเสียงคนที่ยังไม่มีแฟนหน่อยเลย
โอ้โหโสด
มีลูกทั้งนั้นแหละนะ
ในชีวิตเคยมีคน
ร้องได้ทุกเสียงใช่ไหม
ทุกเสียง
เดี๋ยวลองทดสอบดู
ผ่านไป หัว
เสียงต่อไปนักร้องหัวโล้นๆใส่แว่นมีเคราพี่อีทวงไฟฮะ
ไม่ว่ารักฉันดีกับใคร
ร้องเอาใจป้าเล็ก
ก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ
ขอมาเลย
ก็มา ทุกครั้ง
ติ๊กชีโร่
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสอบไว้
โอ้ยลูกใครเด็กเก่งจังเลย
ก็ผิดหวัง
พี่อูธนาธร
ขอเป็นเธอ
อันนี้น้องเตอร์ขอมา
ต้องสับ หัวใจขึ้นมา
แอดคาราบาวได้ไหม
ช่วยฉันให้ก็รักเสียที เจ้าของ
นี่ใครขอมา
อยากมีคนจับจอง
ป้างนครินทร์
แม้จะได้ของ เจ้าของ ชายดวงนี้
แท็กซี่
จะคอยความรักจะดูแลอย่างดี
แบงค์วงแคส
ที่เธอไม่เชื่อไม่ต้องเธอเป็นคนนี้
สายันสัญญา
คนไม่มี แฟ
โอ้ยแทบกรี๊ด สายันแทบกรี๊ด
ขอบคุณมาก
อาจารย์แม่ต่อเลยครับ
มึงจะบินหรือไง